สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้ใน map ของ SkibiVerse เขาก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกดรับ quest แรกกันเลยดีกว่าสำหรับ quest แรกนะคะมันชื่อว่า Pay Respect ค่ะ ซึ่ง quest ของ Pay Respect เนี่ย เราจะต้องไปทำ quest ที่รูปปั้นนะคะ เราก็กดรับ quest ปุ่ม Start กันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ hub นะคะ และตรงใจกลางเมืองของ hub เนี่ยเขาก็จะมีรูปปั้นของ Dark Speaker Man อยู่ค่ะ ซึ่งภายใต้ป้ายของรูปปั้น Dark Speaker Man เนี่ย มันก็จะมีปุ่ม E ซ่อนอยู่ค่ะ อันนี้ให้เราไปยืนหน้าป้ายนะคะ แล้วก็ลองหมุนๆดูเนาะ ซึ่งเราเนี่ยก็พยายามหมุนแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่สามารถจะมุดเข้าไปในรูปปั้นได้ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือเปล่านะ มันเลยมุดเข้าไปไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเราจะลองแปลงร่างเป็นเจ้าปรสิตโถส้วมนะคะ ซึ่งปรสิต Skibidi เนี่ยมันก็จะตัวเล็กใช่ไหมเราจะลองแปลงร่างเป็นตัวมันดูแล้วก็ลองมุดเข้าไปนะคะ เราจะลองมุดเข้าไปด้านหลังป้ายนะคะอืมพยายามมุดเข้าไปหลังป้ายแล้วอ่ะ มันก็ยังมองไม่เห็นปุ่ม E นะคะ คิดว่ามันอาจจะยังบั๊กบั๊กหรือว่าบางคนอาจจะทำได้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาเปิดโหมด Build to กันดีกว่าค่ะ เราเข้าโหมด Build to นะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนฐานรูปปั้นออกมาดีกว่า เราก็จะใช้เครื่องมือ Build to เนี่ยเลื่อนฐานรูปปั้นออกมาค่ะ แล้วเราก็จะเห็นปุ่ม E ให้เราทำการกดปุ่ม E เลยค่ะ เพื่อทำการเก็บ quest แค่นี้เราก็ปลดล็อก quest complete แล้วล่ะ แล้วเราก็จะได้เงิน reward มา หนึ่งร้อยห้าสิบ coin และใน map ของ SkibiVerse เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตโมเดลเข้ามาใหม่สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ มันจะอยู่ใน Toilet ค่ะ นั่นก็คือตัวโมเดล Flying Police Skibidi แต่ว่าตอนนี้เจ้าของ map นะคะ เขายังไม่ได้เปิดให้ทำ quest ฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะลองซื้อด้วย Robux หนึ่งร้อยสี่สิบ Robux ไปก่อนนะ แค่นี้เราก็จะแปลงร่างเป็น Flying Police Skibidi ได้แล้วล่ะ แต่พี่คิดว่าเร็วๆนี้เจ้าของ map นะคะ เขาน่าจะออก quest สำหรับคนที่เล่นฟรีหรือว่าสายฟรี โมเดลฟรีๆของเจ้า Flying Police Skibidi ตัวเนี้ย มาให้คราวหลังนะ คิดว่าเร็วๆนี้แหละ เราน่าจะได้ทำ quest ฟรีนะ เดี๋ยวถ้า SkibiVerse มีอัปเดตโมเดลตัวใหม่ๆมาฟรีอีกแล้วก็ เดี๋ยวพี่ก็จะมาทำ quest หาโมเดลตัวฟรีมาให้อีกนะ เอาละจ้า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่ สอง กันต่อเลย ตอนนี้เราก็อยู่ใน Skibidi Toilet Multiverse กันค่ะ ซึ่งใน map นี้นะคะ เขาก็ได้มีการอัปเดตโมเดลตัวใหม่ๆเข้ามา ก็เดี๋ยวเราไปแปลงร่างแล้วก็ตามหา skin กันเลยดีกว่าค่ะ
และที่สำคัญนะวันนี้เขาไม่ได้อัปเดตแค่ตัวใหม่ด้วย เพราะว่าเขาอัปเดตใหม่ทั้ง map เลย แล้วก็บางตัวที่เราเก็บไปแล้วนะ มันก็ย้ายที่ด้วยล่ะ แต่ว่าหาไม่ยากหรอกมันเห็นได้ง่ายๆเลยเป็นส้วมสีทองที่เราวิ่งผ่านไปนี่ไง มีตั้งหลายตัวเลย
เดี๋ยวเราไปตามหาโมเดลตัวใหม่ๆที่เรายังไม่มีกันดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยให้เรานะคะ วิ่งมาตามทาง ตามถนนตามตรอกตามซอยที่เราวิ่งเมื่อกี้นี้ เพื่อที่เราเนี่ยจะลงมายังรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ เราก็ลงอุโมงค์ใต้ดินมาเลย
โอ้โห ใครทำอะไรเนี่ยเมืองเละเทะไปหมดเลย
ท่าทางจะเป็นรถเกิดอุบัติเหตุนะ แล้วก็ให้เรานะคะวิ่งตรงลงไปค่ะ
เฮ้ยนั่นไง
ลงอุโมงค์ใต้ดินมาเนี่ย เราจะเห็นโถส้วมสีทองนะคะ ให้เรากด E เก็บเลย
แล้วก็นั่งเข้าส้วมแปรบ
แล้วก็ไปที่หัวข้อไฟค่ะ เราก็จะสามารถแปลงร่างเป็น Hot Sauce Beat ได้ค่ะ เป็นเจ้าหัวโถส้วมขวดซอสพริก
อ้าวเฮ้ยทำไมอาวุธเขาหน้าตาแปลกๆอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เดี๋ยวกันนะทำไมเอาของกินมาเล่นกันเนี่ย
อย่างนี้ต้องบีบซอสใส่หน้าเลย
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเอาอาวุธอะไรมาเล่นกันแล้วใช่เปล่าเลยเอาขวดซอสพริกมาใส่เป็นกระสุนแทนเล่นดีๆนี่แสบตาได้เลยเนี่ยเอาล่ะเราก็จะเดินออกมาจากรถไฟใต้ดินค่ะ
ถ้าจะอยากกินฮอทดอกก็ได้นะ
เฮ้ยยังไม่มีฮอทดอกมีแต่ซอสพริก <laughs> แล้วก็มุ่งหน้าเลี้ยวทางด้านขวาค่ะแล้วก็วิ่งตรงไป เราจะเห็นเนี่ยมันจะมีตึกสีเหลืองๆตรงนี้ค่ะแล้วก็จะมีรถยนต์คันสีขาวๆอยู่ตรงนี้นะคะให้เราเดินผ่านไปเลยแล้วก็ตรงไปก่อนตรงไปจะเห็นรถสีชมพูอยู่ข้างหน้าค่ะให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกตรงนี้แล้วก็เลี้ยวมาทางเบี่ยงทางซ้ายค่ะเข้ามาทางเลนซ้ายแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเราจะเห็นซากปรักหักพังตรงนี้นะคะ
โอ้โหเมืองเขาใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนาะไม่หลงให้มันรู้ไป
และตรงนี้มันก็จะมีแบบโถส้วมสีทองให้เราเก็บนะพอเก็บแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตัวใหม่ให้เราค่ะก็คือ speaker helicopter นี่คือท่ายืนเฉยๆของเขาและท่า
ว้าว
jump scare เอ้ยท่า jump scare มันปล่อยเฮลิคอปเตอร์ออกมาได้ด้วย
อย่างเท่เลย
ปล่อยใบพัดออกมาได้ด้วย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าถ้ายืนเฉยๆจะเป็นท่าบินนะ
แล้วปล่อยใบพัดไปอย่างนั้นจะบินยังไงล่ะเนี่ย
อ๋ออันนั้นคือเวลาโจมตีเขาไม่ต้องบินละมั้งให้เราไปเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ข้ามถังมาลอยมาค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปหาโมเดลต่อไปค่ะซึ่งบางอันเนี่ยเราก็เก็บไปแล้วนะมันก็จะเป็นของเก่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาของใหม่กันต่อเอ้ยถังมาลอยมันทีไปเอาเปล่า แล้วให้เราเลี้ยวซ้ายที่แยกที่สองนี้ค่ะแล้วก็จะเห็นรถแบนสีขาวให้เรากระโดดข้ามมาเลยมาถึงที่เดิมค่ะเราจะเห็นรถไฟใต้ดินนะคะซึ่งเราเนี่ยก็จะข้ามผ่านมาเลยเนาะผ่านมาแล้วก็ข้ามมาเลยค่ะข้ามฝั่งมาตรงนี้
โอ้โหลึกลับซับซ้อนน่าดูเลย
มาที่เดิมเลยค่ะก็จะเห็นรถบัสสีขาวเหมือนเดิมก็ไม่ต้องสนใจนะก็ให้เดินผ่านมาเลยค่ะ
รอบนี้เขาอัปเดตเมืองใหญ่สักขนาดเนี้ยสงสัยเขาเตรียมไว้สำหรับ skin ใหม่ๆในอนาคตแน่ๆเลยโอ้โหทำเมืองไซส์นี้นะของไซส์ใหม่เป็นร้อยตัว
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงที่มีรถสีชมพูแต่ว่าคราวนี้จะเข้าเลนขวาค่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าเลนขวานะแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะตรงนี้มันก็จะเป็นถนนว่างๆอะนะให้เราตรงไปกันแล้วหลังจากนั้นเราก็ตีโค้งเลี้ยวซ้ายจะเห็นกำแพงสีเทาๆนะคะอยู่ข้างหน้าให้เราเนี่ยเลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว
มันจะมีโถส้วมสีทองเนี่ยซ่อนอยู่ตรงกำแพงเล็กๆตรงนี้
เขาก็คือ
เขาก็คือนี่เลย Large Camera Man
โอ้โหนี่สายแดนซ์ด้วยโย
นี่มีท่า
โย
break dance ด้วยนะ
เย่ มาเต้นแข่งกันดี
ไอ้ท่า break dance
กว่าเย่เย่
พลิ้วพลิ้วพลิ้วมากนี่คือท่า jump scare ของเขา
โอ้โหยังไงไมเคิลแจ็คสันโอ้โหต่อยเสยได้ด้วย
ต่อยเสยต่อยเสย ขอบอกว่าท่าต่อยนี่มาจากท่าเต้นนะเปล่า
นี่มันท่าอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยแต่เขาเต้นเท่มากเลยนะเหมือนนักเต้นจริงๆอะล่ะเอ้ยดูดิพลิ้วอย่างกับหุ่นยนต์น่ะคือเท่อะเท่อะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เรามาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมเนาะ
ซ่อนสมิธเลยหากันแทบตายหาไม่เจอมันอยู่ตรงนี้เอง
มันอยู่ข้างหลังโมเดลทั้งหมดที่สามารถแปลงร่างได้ มันก็จะมี
เส้นผมบันภูเขา
โถส้วมสีทองอยู่ตรงนี้ ให้เรากระโดดขึ้นไปเก็บข้างบนได้เลย เราก็จะได้ skin ของ Cameraman ศูนย์สองมาค่ะ เอ้ยดูดิ เป็น Cameraman หัวกว้างสีขาวนะ
แล้วก็เต้นอีกแล้วใส่แดนซ์เย่เย่เย่
อันนี้เป็นท่าเต้นรำนะ ท่าแทงโก้ปะเนี่ย <laughs> โอ้พลิ้วพลิ้วพลิ้วอีกแล้ว
เอวพลิ้วน่าดูเลย
นี่ท่าเอลวิสหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออดูดิ เอ้ยเหมือนท่า Rider Kick เลยท่า jump scare เขาอะกระโดดเตะลอยอะนะ โอ้โห นี่ท่าขาคู่นี้คือ Rider Kick เลยนะ ท่าเต้นยังจับขนาดนี้เลย แล้วก็โมเดลต่อไปนะคะ ก็สามารถใช้ coin ซื้อได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ปุ่ม coin กันก่อนนะปึ๊บกดที่ coin ค่ะ แล้วก็ใช้เงินที่อยู่ในเกมซื้อนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นหัวกล้องแมงมุมเนาะ เราจะลองซื้อแล้วก็แปลงร่างดูค่ะ
ว้าวขาเขาสวยจุงเบยดึกดีดึกดี
ขาเขาเป็นแมงมุม แต่ว่ามีอยู่สามขานะ เจ้าปรสิตหัวกล้องหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยแต่ว่าหน้าตามันไม่ใช่ปรสิตนี่นะ
อย่างนี้ต้องยิงรัวๆยิงปืนก้นใส่เลยจิ้วจิ้วจิ้ว
อันนี้เป็นร่างที่ยังไม่โดนครอบงำโดยปรสิตนะ โอ้โห นี่เขายิงปืนลมเหรอ <laughs> ทำไมปืนมันมีแต่ลมออกมาไม่เห็นมีกระสุนเลย นี่ดูท่าเดิน ท่าเดินที่แบบว่าคล่องตัวมากเลยนะ ถึงแม้จะมีอยู่แค่สามขาก็เหอะ ต่อไปก็จะเป็น Speaker Spider ว้าหัวลำโพงขาแมงมุม นี่ดูดิ ดูท่าย่อของเขาให้ย่อได้ย่อขึ้นย่อลง
ถ้าเขาโกงโกงไงก็ไม่รู้นะ <laughs> แปลกจุง
นี่มีคูมีคูเอาขึ้นเสียงลำโพงไปคู
อย่างนี้อีกหน่อยต้องมีตัวเฮลิคอปเตอร์แน่ๆเลย
ถึงแม้จะมีแค่สามขานะ แต่เขาก็วิ่งเร็วไม่แพ้แมงมุมเลยล่ะดูดิ กระดึงกระดึง เดินโยกไปโยกมา แล้วก็อีกอันนึงค่ะก็คือ ตัว Cameraman ค่ะ ซึ่งก็ใช้เงิน สองพัน coin ซื้อนะ นี่ดูดิ เฮ้ยมันออกมามันเต้นเลยอ่ะ
ท่าอะไรเนี่ยสายแดนซ์มาอีกแล้ว
อันนี้คือเป็นสายเต้นนะสาย dance
คนละท่ากับเมื่อกี้ด้วยเนาะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเต้นท่าอะไร แต่ว่าท่า jump scare เขาเนี่ยก็คือเตะใส่หน้า
ไม่เตะแบบไมเคิลแจ็คสันนี่แน่
โอ้โห ยันหน้าโครม <laughs> โอ้
<laughs>
นี่คือท่ายันโครมใช่ปะเนี่ย
เอวจะเคล็ดไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาเต้นเก่งนะ เท้าไฟเลยล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองแปลงร่างที่เขาให้ฟรีนะ อย่างตัวนี้จะเป็นส้วมหน้ากากขาวนะคะ
ตัวฟรีเขามีให้หลายตัวเลยเนาะ
ดูท่าโจมตีของเขาสักก่อน
นี่นะกากแฮกเกอร์เย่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  สับรัว
แล้วมือของเขาเนี่ยเป็นมือเหล็กเลยนะ โอ้ มือแหลมมาก นิ้วก็แหลม ตัวนี้น่าจะเป็นส้วมกริดหรือเปล่าอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วๆนะ
ดูหน้าเขาดีหลอนจังเลยอ่ะถ้าจำไม่ผิดในซีรีส์เขาสู้กับดิวูแมนนะคนนี้
เฮ้ย ตามันโบมากเลย เหมือนปีศาจเลย เหมือนผีเลยอ่ะ
น่ากลัว
นี่เขาชอบนี้มากเลย Lush Cockman
โอ้โหเฮ้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะไอตัวนี้เขาขายเป็น
โหลแก้วทราย
Robux ไม่ใช่เหรอเขามาให้แปลงฟรีแล้ว
ใช่ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วนะ ตอนนี้บางตัวเขาเริ่มให้แปลงร่างฟรีแล้วค่ะ แล้วก็ Titan Speakerman เราจะแปลงร่างก็ระวังหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ามันอาจจะ bug ตกตึกได้
โอ้โหหยุดท่าก็สินี่มีที่ตอกเสาเข็มด้วยเนี่ยนี่ไง
สามารถลอยตัวต่ำๆได้นะ
นี่ยังแค่เลย
ตัวนี้สวย กางเกงสวย อ๋อนี่ท่า jump scare เขาเหรอ เหมือนจะหลอกอะไรสักอย่างเลยนะ แล้วก็ท่าต่อไปค่ะ นี่เลยขอนำเสนอ Titan Cameraman เวอร์ชันอัปเกรด
นี่เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะ มีทั้งป้อมปืนแล้วก็มีโล่แล้วก็มีดาบด้วย
มาพร้อมเลยสามอาวุธเลยอืมเขาจะมีอะไรที่แบบเสริมเข้ามาอีกเปล่า แบบ double upgrade อะไรอย่างเงี้ย
อีกหน่อยต้องมีบาซูก้าบนไหล่ป่ะ
<laughs> อาจจะรวมร่างได้ก็ได้นะ แต่หลายๆตัวมารวมร่างกันเหมือนจูเลนเจอร์อย่างเงี้ย
โอ้โห อันนั้นก็โหดเกิน
<laughs> แล้วก็มันน่าจะมีตัวที่แปลงร่างฟรีได้อีกนะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยดูนี่มันหลอนมากเลยนะ มันกลายเป็นหัวโถส้วมไปแล้ว อยู่ท่า jump scare มันกัน
น่ากลัวมากเลยดูปากเขาสิ
พร้อมที่จะจิกกัดกิน แล้วก็อันต่อไปค่ะ โมเดลนี้ก็จะเป็น ที วี Man เวอร์ชันหน้าจอสีชมพู
อาจีเขาจะไปงานแต่งเหรอ
อืมเขาน่าจะต้อนรับเป็นวาเลนไทน์หรือเปล่า
ชมพูชมพูของใส่เขากำลัง in love กับ ที วี Woman นะ
เหมือนเขายืนหลับไปนะ เพราะว่าหน้าตาเขาเอื้อมมากเลยดูดิ <laughs> โอ้ยท่า jump scare เขาเหมือนกับท่าแบบคลุ้มคลั่งเลยนะอ๋อฮะดูดูไปก็เหมือนกับท่าโค้งคำนับเลยนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็ตามหา skin ใหม่ๆไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแปลงร่างตามหา skin ของ Skibidi Toilet แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย